สาม ภวะเนติสูตร ว่าด้วยกิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ท่านพระราธะนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ตรัสว่ากิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพ กิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพเป็นอย่างไร ความดับกิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ราธะ ความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยาก อุบายและความยึดมั่น อันเป็นเหตุให้ใจเข้าไปตั้งมั่น ถือมั่น และนอนเนื่องในรูป นี้เรากล่าวว่า กิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพ เพราะดับกิเลสเหล่านั้น จึงจัดเป็นความดับกิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพ ความพอใจในเวทนาในสัญญาในสังขาร ความพอใจในความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยาก อุบาย และความยึดมั่น อันเป็นเหตุที่ใจเข้าไปตั้งมั่น ถือมั่น และนอนเนื่องในวิญญาณ นี้เรากล่าวว่า กิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพ เพราะดับกิเลสเหล่านั้น จึงจัดเป็นความดับกิเลสเป็นเหตุนำไปสู่ภพ ภวะเนติสูตร จบ